ฝันเห็นรอเก้าขี่ช้างเผือก มื้อนั้น บ่แม่นว่าฝันเห็นแค่รอเก้าเด้ครับเห็นทั้งพระราชินี เห็นทั้งรอเก้า นั่งในนั่งในในช้างนะครับแต่ว่าเป็นช้างเผือก สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ ผมสิมาบอกเลข เรื่องเล่าวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือเป็นเรื่องเล่า ความฝัน ซึ่งผมบ่ได้เล่าฝันของ ของตัวผมเองเนี่ย โดนแฮงล่ะ โดนแฮง ส่วนหลายทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ยคือจะเป็นความฝันผู้อื่นและก็ความฝัน ของคนอื่นที่ว่าผมเอาลงแต่ความฝันของผมเองเนี่ยผมบ่ได้เล่ามาเนี่ย หลายเดือนแล้วครับ นี่คือเป็นฝันแรกของรอบหลายเดือนที่ว่าผมจะเล่า เพราะที่ผ่านมาผมก็ฝันอยู่แต่ว่าฝัน บ่ค่อยเห็นตัวเลขสินะ แต่งวดนี้บ่ฮู้ว่าจะเป็นฝันดีบ่ แต่กับผมอยากจะเล่าเพราะว่ามันเป็นฝันที่ว่าผมบ่เคยฝันเลย บ่เคยฝันเลย ฝันผม มีอยู่ว่า ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ วันพระวันที่แปดคืนวันที่แปดแหละครับก่อนสิฮอดวันที่เก้าอ่ะ คืนวันที่แปดวันพระ ผมฝันตอนประมาณเวลา หกโมงเกือบหกโมงเช้าครับเพราะว่าผมนอนประมาณตีสี่ประมาณ ตีห้าหกโมงอ่ะผมผมน่าจะฝันช่วงเวลานี้ ผมฝันว่าผมยืนอยู่ ข้าง ข้างแม่น้ำน่าจะเป็นแม่น้ำลักษณะเป็นแม่แม่น้ำเจ้าพระยา อย่างใหญ่เลย สุดลูกหูลูกตาเลย แนมไปข้างหน้านี่จะมีแต่แม่น้ำ แล้วก็จะมี เรือวิ่งผ่าน แต่ว่ามีผู้ชายครับคนหนึ่งรูปร่างใหญ่เหมือนเหมือนลูกครึ่ง ลูกครึ่ง ไทยฝรั่งเนี่ยนะ มาจับบ่าผม แล้วก็บอกว่า มานี่ ผมน่ะบอกลาว แต่ว่าคนที่มาจับบ่าผมเนี่ย บอกไทยครับ มานี่ เดี๋ยวเราจะพาไป หาคนคนหนึ่ง เขาอยากจะรู้จัก เธอ หมายถึงว่าผู้ชายคนน่ะสิพาผมไปหาหาผู้หาผู้หญิงคนหนึ่งครับเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นอยากพ้อผม ผมก็งึกหัว ผมก็ย่างตาม บัดย่างตามตามไปบ่ไกลหรอกครับเพราะว่า ผู้หญิงคนนั้นก็นั่งอยู่ข้างๆแม่น้ำนั่นล่ะ ผมก็ย่างไปบ่ฮอดพอสิบก้าวครับ ผมก็เอ๊ะ แนมเบิ่งว่าผู้หญิงผู้นี้คือคุ้นๆแท้ คุ้นแฮงครับคุ้นแฮงแต่ว่าจำบ่ได้ว่าเป็นไผ ผมสั่นๆครับนั่งอยู่ แต่ว่าก็มี มีเพิ่นนี่นั่งอยู่เทิง เทิงเทิงเก้าอี้เก้าอี้เหล็กคือหรือเก้าอี้ไม้นี่น่ะ แต่ว่ามี สองสาม คนที่ว่านั่งอยู่ข้างล่าง เพิ่นเนี่ยผู้หญิงเนี่ย นั่งอยู่ บนเก้าอี้ หย่อนขาลง บัดพ่อย่างใกล้สิฮอดครับ หมู่ผมน่ะเพิ่นเป็นหมู่น่ะเป็นหมู่นะครับ บอกว่า ถึงแล้ว คนนี้แหละอยากเจอเธอ เพิ่นก็ให้ผมนั่งลงนั่งลงในพื้นน่ะ แล้วก็กราบเพิ่นครับ กราบเพิ่นผมก็งงว่าให้เฮากราบอีหยังน้อให้เฮากราบผู้ใดว่าผู้หญิงผู้นี้เป็นไผสินะ ผมก็เงยหน้าขึ้นเบิ่งว่าแนมผู้หญิงผู้ผู้หญิงผู้นี้เป็นไผ ผมเล่าสั่นครับผมเล่าสั่น หน้าตา หน้าตา ผมก็นึกบ่ออกหรอกผมก็นึกออกแต่บ่โดนหนึ่ง แล้วก็ ผู้หญิงคนนั้นเพิ่นก็เอ่ยถามว่า เป็นไงบ้างล่ะ น้องชายเรา พาเธอเที่ยว เห็นอะไรบ้างไหมนะ ผมก็บ่ปากเลยครับผมบ่ปาก ผมบ่ฮู้จักผมก็บ่ปาก เพิ่นตอบคำหนึ่งมาว่าอย่าไปฟังคำ น้องชายฉันมากนะ น้องชายฉัน ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ผมก็ยังงงนะคำว่าน้องชาย ซึ่งผมกับหมู่ผมเนี่ย ค่อนข้างที่อายุหลายแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เบิ่งเล่าคือบ่เฒ่านะ เบิ่งเล่าคือบ่เฒ่าแต่ว่าคือเอิ้น เอิ้นว่าผู้ชายคนนี้ที่หมู่ผมนะว่าเป็นน้อง เอิ้นโตเพิ่นเอิ้นสาวเพิ่นนะเป็นพี่ บอกไปมากๆครับ ผู้ชาย ที่พาผมมาเนี่ยครับเพิ่นบอกว่า หญิงพี่ เอาหญิงพี่คือไผน้อ ออกไปมากๆครับเพิ่นบอกว่า ผู้ชายพาผมมาเพิ่นบอกว่า องค์ภา องค์ภาครับ ซึ่ง ผู้หญิงผมสั้นนั่งอยู่ต่อหน้าผมผมนั่งอยู่ข้างล่างนี่ ในฝันน่ะ คือองค์ภาครับ องค์ภา คือผมฝันเห็นเบื้องบน ผมบ่เคยฝันเลยนี่เลยผมก็เลยเลยอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมฝันเห็นองค์ภา หลังจากนั้นผมก็ตื่นแค่นี้ครับความฝันมีแค่นี้ จริงๆแล้วฝันบ่ยากเลยฝันสั้นๆครับแต่ว่าผมอยากเล่ารายละเอียดให้ชัดๆซื่อๆแค่นี้ครับฝันเห็นองค์ภาในความฝันวันพระ นี่แหละความฝันผม ในรอบหลายเดือนที่ว่าผมบ่เคยฝัน ผมก็ฝันอยู่ซ้ำนี่แหละ แต่ว่าคืนคืนเวลาเดียวกันน่ะที่ผมฝันน่ะผมบ่ได้ฝันแค่ฝันเดียวเด้ผมฝันเห็นองค์ภาเสร็จปุ๊บผมมาผมฝันว่าผมกลับไปบ้าน ไปบ้านหลังที่ว่าผมเคยเคยอยู่ ตอนนี้มันหกไปแล้วครับมีแต่ป่าขึ้น ฝันคืนเดียวกันเลยสองฝัน หลังผมไปบ้านหลังนั้นผมจุดธูป ผมจุดธูป ปักลงดินครับ เหมือนกับว่าผมสิเอิ้นวิญญาณแม่ผมหรือหยังสักอย่างนี่แหละ เสียบลงดินครับ แค่นั้น จำได้แค่นั้นครับตื่น สองฝันจำได้ครับแค่ว่าค่าแล้วก็ตื่น ถ้าผมคิดเป็นตัวเลขตรงที่ว่าผมฝันไปบ้านผมน่ะที่ว่าผมจุดธูปลงดินน่ะนั้นบ้านเลขที่ผมมันสามเก้าสี่ บ้านเลขที่ผมสามเก้าสี่ แต่ว่าผมกลับมาย้อนเบิ่งว่าถ้าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลข ฝันเห็นพระองค์ท่านองค์ภา มีตัวเลขหยังที่เกี่ยวกับเพิ่น ผมก็ลองไปเปิดเบิ่ง ก็มี พระองค์ท่านเพิ่น อายุ สี่สิบสามอย่างเขาสี่สิบสี่ ประมาณนี้ครับแล้วก็อีหยังที่ว่าเขาพากันเบิ่งกันที่ว่า รหัสรหัสอย่างนั้น เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดหรือเก้าศูนย์แปดนี่แหละครับ นี่แหละ ถ้าจะตีเป็นตัวเลขเด้ นี่คือความฝันผม ถ้าจะให้ผมตีเนาะผมบ่ฮู้ว่าผมจะตีเป็นเลขใด แต่ถ้าเกี่ยวเกี่ยวกับกับ กับพระองค์เพิ่นก็น่าจะมีแค่ตัวเลขซ้ำๆนี่ครับ เก้าศูนย์เจ็ดหรือเก้าศูนย์แปด อายุ อายุ อายุเล่ากันน่าจะสี่สิบสามอย่างสี่สิบสี่บ้านเลขที่ผมที่ว่าผมฝันอีกอีกฝันหนึ่งคือ สามเก้าสี่ครับ มีแค่นี้ นี่แหละเรื่องราวความฝันมีแค่นี้ครับบ่ฮู้ว่าเลขสองหรือบ่ครับแต่ว่าผมฝัน ซึ่งผมบ่เคยฝันแบบนี้ เลย เคยฝันอยู่เทื่อนึงที่ว่าเห็น เห็นล้อเก้า ที่ว่าเพิ่นขี่ช้างเผือก โดนแล้วครับหลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนผมสิเฮ็ดคลิปเลข ตั้งแต่ โดนแล้วครับ หลายหลายสิบปีแล้ว อันนั้นผมเห็นฝันเห็น ฝันเห็น ล้อเก้าขี่ช้างเผือก มื้อนั้น บ่แม่นว่าฝันเห็นแค่ล้อเก่าเด้ครับเห็นทั้งพระราชินี เห็นทั้งล้อเก่า นั่งในนั่งในในช้างนะครับแต่ว่าเป็นช้างเผือก ฝันงวดนั้นโอ้เกือบพอยี่สิบปีแล้วมั้งครับ แต่ว่ารอบรอบนี้ผมมาฝันใหม่ ผมมาฝันวันผ่านแล้วผมก็เลยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับว่าผมฝันเห็น พระองค์ท่านคือองค์ภา ซึ่งก็บ่ได้เว้าหยังมากมายครับ ก็เหมือนที่ผมบอกไปแล้วครับแค่ในในความฝันถ้าถ้าจะตีเป็นตัวเลขก็มีแค่ น่าจะเป็นรหัสพระองค์เพิ่นครับ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปดแล้วก็อายุพระพระองค์ท่านก็น่าจะสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ ประมาณนี้ครับแล้วก็บ้านเลขที่ที่ผมไปจุดธูปในในฝันน่ะ สามเก้าสี่ครับมีแค่นี้ครับเลข ถ้าจะตีตัวเลข ผู้ใดถ้าจะคิดว่าถ้าจะตีเป็นเลขตัวอื่นก็ลองพิจารณาดูครับผมก็ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ความฝันของผม แต่ก็หวังว่า ฝันอาจจะเป็นฝันดี ฝันจังซี่อาจจะเฮ็ดให้ได้โชคก็ได้ ถ้าถามว่าผมจะซื้อเลขตัวใดผมก็จะซื้อ ขี้เกียจทักก็จะซื้อตามที่ว่าผมบอกนะครับ เกี่ยวกับตัวเลขที่ว่าผมฝันเห็น พระองค์เพิ่นนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มา บอกประมาณนี้ครับ ขอให้ทุกคนก็ใส่วิจารณญาณครับในการรับชมผมก็บอกในสิ่งที่ผมฝันให้ทุกคนได้ฟัง มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นฝันดี ขอให้ทุกคนเฮงๆมั่นๆครับ สิบหก พฤษภาคม หกห้า ขอให้ทุกคนมีโชคถือเลขถือหวยถือลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่ๆด้วยครับหรือรางวัลที่หนึ่งก็ได้สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับ